สิบ ความลับของนักพากย์ไทยที่หลายคนไม่รู้ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่ง นักพากย์ไม่ได้ดูหนังก่อน นักพากย์จะได้ดูหนังตอนที่ตัวเองทำการพากย์เสียงเท่านั้น ข้อที่สอง นักพากย์จะไม่ได้ดูบทก่อน ไม่ได้อ่าน ไม่ได้ซ้อมบทก่อน จะได้เจอบทก็ตอนที่มาทำงานพากย์ที่สตูดิโอเท่านั้น ข้อที่สาม ตอนพากย์เสียงต้องดูบทไปด้วยตลอดเวลา จะไม่มีการมาซ้อมบทแบบละคร แบบหนังที่จะซ้อมบทแล้วก็ต้องเอาบทออกไป แต่การพากย์จะต้องดูบทและอ่านไปด้วยตลอดเวลาในการทำงานพากย์ ข้อที่สี่ หูฟังที่ใช้ในการพากย์เสียงจะแตกต่างจากที่เราใช้ เพราะว่าหูฟังของนักพากย์ด้านซ้ายจะเป็นเสียงต้นฉบับ และด้านขวาจะเป็นเสียงเราเองกับเสียงผู้กำกับ หรือบางทีอาจจะสลับกัน ข้อที่ห้า สายตาจะต้องไวมากๆ เพราะจะต้องทำการกวาดสายตาอ่านบทภายในเสี้ยววิ พร้อมกับเหลือบตาขึ้นมองตัวละคร แล้วอ่านอารมณ์ของตัวละครนั้นๆให้ออกด้วย ข้อที่หก หูทิพย์ดั่งเทพ เพราะว่าเวลาตอนพากย์เสียงญี่ปุ่นเข้ามาทางด้านซ้ายปุ๊บ ภายในเสี้ยววินาทีนั้นต้องพากย์ตามออกไปเลย ต้องอ่านอารมณ์เสียงของต้นฉบับกันแบบคำต่อคำ ข้อที่เจ็ด ประสาทสัมผัสขั้นเทพ ตัวละครเวลาพูดเสียงมีขึ้น มีลง ต้องอ่านกันแบบคำต่อคำและต้องพากย์ตามให้ได้
ถ้าเป็นนรกแล้วก็ ฉันไปมาหลายรอบแล้ว
เกาะอารมณ์ของตัวละครนั้นไปให้ได้ภายในเสี้ยววินาทีที่ได้ยิน หรือบางทีตัวละครพูดแทรกกันหลายตัว อยู่กันมากกว่า ห้าหก คน จะต้องหาเสียงตัวเองให้เจอ ข้อที่แปด ต้องมีมาตรฐานของตัวเอง เวลาทำงานต้องทำให้ได้เท่ากับมาตรฐาน
เข้าทางเลย เฮ้
หรือต้องมากกว่ามาตรฐานของตัวเองเสมอ
เอาผมไม่หัวเราะได้จริงๆด้วยเห็นไหม มีไข่มาให้เลยเอาไปเข้าทางเลย
ถ้าไม่มีผู้กำกับสั่งเทค ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ดี เราจะต้องสั่งเทคตัวเองให้เป็น
เข้าทางเลย
ข้อที่เก้า การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบฉับพลันบางทีบทมาสั้นเกินไปยาวเกินไป
ถ้าอย่างนั้น ถ้าพวกนายคิดว่าไม่ชนะอยู่แล้วจะ
ไม่ตรงกับปากของตัวละคร
ไม่ชนะแล้ว
หรือไม่ตรงกับเสียงของต้นฉบับ
ถ้าคิดว่าไม่ชนะแล้ว
จะต้องทำการเพิ่มหรือตัดทอน
เออมันต้องเติมคำนะไม่งั้นมันมันมันห้วนไปเอาอีกทีจ้ะ
ในการคิดคำคำใหม่ขึ้นมา ณ เวลานั้น ข้อที่สิบ นักพากย์จะดูการงับของปากของตัวละครด้วย ปากงับไปกี่คำ ตรงกับบทที่ได้มาไหม หรือบางที ตัวละครพูดแบบปากเปิด เป็นประโยคสุดท้าย จะต้องทำการแก้คำพูดให้เป็นปากเปิดแบบที่ตัวละครทำด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ ความลับของนักพากย์ไทย ถ้าอยากรู้อะไรอีก คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าคอมเมนต์มีความน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาทำคลิปต่อไปครับ ไม่แน่อาจจะมีคอนเทนต์ สิบ ข้อสงสัยเกี่ยวกับนักพากย์ก็ได้ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง NEGI ด้วยนะครับ หรือกดติดตามกันได้ที่ TikTok NEGI YouTube